การนำเสนอผลงานเพื่อรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ OBEC Award ระดับชาติ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ด้านบริหารจัดการ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ของนายอิสรานุวัฒน์ เมธาธีรชนกุล ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนจ่านกร้อง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาพิษณุโลกอุตรดิตถ์
ตลอดระยะเวลา เจ็ด ปี ที่ผมรับราชการครูมานั้น ผมยึดหลัก การครองตน ครองคน และครองงาน และมีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู มุ่งที่จะพัฒนานักเรียนให้มีความรู้ความสามารถ และเติบโตเป็นผู้ใหญ่และเป็นคนดีของสังคมต่อไป
เพื่อให้การปฏิบัติหน้าที่ของผมมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล เกิดผลประโยชน์ต่อผู้เรียนให้มีคุณค่าต่อสังคม โดยผมมีคติพจน์คือ ผมเชื่อว่าลูกๆนักเรียนทุกคนสามารถเรียนรู้และพัฒนาได้ ทั้งนี้ในห้องเรียนของผม ลูกๆนักเรียนทุกคนสามารถแสดงความคิดเห็นในเรื่องต่างๆ ได้อย่างมีอิสระเสรี และรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ร่วมกันปฏิบัติตน และเคารพสิทธิของผู้อื่น เพื่อตอบสนองความต้องการของนักเรียน และส่งเสริมให้นักเรียนของผมทุกคน ได้รักในวิชาคณิตศาสตร์ และเห็นความสำคัญของวิชาคณิตศาสตร์ แล้วนำไปสู่การพัฒนาเป็นองค์ความรู้ของตนเองต่อไป โดยในชั้นเรียนของผมมีการจัดกิจกรรมดังต่อไปนี้ กิจกรรมโครงงานคณิตศาสตร์ โดยครูผู้สอนนำวิธีการสอนโดยใช้โครงงานเป็นฐาน Project Based Learning กิจกรรมเกมคณิตศาสตร์ เพื่อเร้าความสนใจให้ลูกๆอยากเรียนคณิตศาสตร์เพิ่มขึ้น และมีเจตคติที่ดีต่อวิชาคณิตศาสตร์ และส่งเสริมให้ลูกๆนักเรียนเกิดทักษะกระบวนการทางคณิตศาสตร์ กิจกรรมนิทานคณิตศาสตร์ภาพสามมิติ ร่วมกับห้องเรียนกลับด้าน Stream and Flip Classroom เพื่อส่งเสริมให้ลูกๆนักเรียนเกิดทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด กิจกรรมเพลงคณิตพิชิตความรู้ เพื่อให้นักเรียนสร้างเพลง โดยนำความรู้คณิตศาสตร์ไปใส่ในบทเพลง โดยอาศัยทำนองเพลงที่นักเรียนสนใจ ซึ่งจะทำให้ลูกๆนักเรียนจำเนื้อหาคณิตศาสตร์ได้ดีขึ้น กิจกรรมศิลปะกับการเรียนคณิตศาสตร์ เพื่อให้นักเรียนสร้างสรรค์ผลงาน โดยบูรณาการวิชาศิลปะร่วมกับวิชาคณิตศาสตร์ มีการกำกับดูแลร่วมมือกับผู้ปกครอง ผ่านระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ครูมีการสร้างเครือข่ายผู้ปกครองชั้นเรียน เพื่อพัฒนาและติดตามให้ความช่วยเหลือนักเรียนได้อย่างทันท่วงที ในกระบวนการจัดการเรียนรู้ เริ่มต้นจากการวิเคราะห์ความสามารถของผู้เรียน โดยคิดว่าจะทำอย่างไรถึงจะสามารถดึงศักยภาพของผู้เรียนออกมาให้มากที่สุด และเหมาะสมตามศักยภาพของแต่ละบุคคล และทำให้ผู้เรียนเรียนรู้อย่างมีความสุข และเกิดทักษะในการทำงาน การคิด วิเคราะห์ สังเคราะห์ และนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม โดยใช้วิธีการสอนที่หลากหลายในรายวิชาคณิตศาสตร์ เช่น Active Learning ห้องเรียนกลับด้าน เพื่อนช่วยเพื่อน และนิทานภาพสามมิติ มีการทำวิจัยในชั้นเรียนเพื่อแก้ปัญหาผู้เรียน การใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน นักเรียนสร้างและผลิตสื่อทั้งออนไลน์และออฟไลน์ ส่งผลให้นักเรียนชื่นชอบและสนใจในรายวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มมากขึ้น นอกจากนี้ยังได้นำปัญหาในชั้นเรียนไปรวมกลุ่มชุมชนการเรียนรู้หรือ พี แอล ซี ทั้งในและนอกห้องเรียน และยังคิดค้นนวัตกรรมทางการศึกษาเพื่อแก้ปัญหานักเรียนไม่สนใจเรียนในชั้นเรียน และส่งเสริมทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ให้กับนักเรียน การสอนโดยใช้กระบวนการเรียนรู้ Stream and Flip Classroom กับการสอนคณิตศาสตร์โดยใช้นิทานภาพสามมิติ เพื่อเป็นการพัฒนาทักษะการคิดเชิงออกแบบ และยังมีรูปแบบการบริหารจัดการ คือ อิสระโมเดล ประกอบไปด้วย I Introduction แนะนำเนื้อหา S Speak พูดจาด้วยกัน S Sprite ร่วมวางแผนสร้างสรรค์ A Activity พร้อมกันปฏิบัติ R Reflection สะท้อนผลลัพธ์ และ A Apply ประยุกต์ใช้ในชีวิตจริง ผลให้ครูผู้สอนได้รับรางวัลดังนี้ โล่เกียรติคุณจากสมเด็จเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา โล่เกียรติคุณครูผู้สอนดีเด่นจากมหาวิทยาลัยนเรศวร โล่เกียรติคุณนำเสนอผลการจัดการเรียนการสอนดีมาก จากโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์ เหรียญทองแดงการแข่งขันโครงงานคณิตศาสตร์นักเรียน ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า ครูผู้ทำประโยชน์ด้านการศึกษาจากกระทรวงศึกษาธิการ และจากสพฐ.
รางวัลเหรียญทอง รางวัลทรงคุณค่า สพฐ OBEC AWARDS ระดับชาติ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จาก สพฐ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การเขียนบทความ Generative เอ ไอ จากคุรุสภา รางวัลครูดีในดวงใจ ประจำปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากคลัสเตอร์ สิบเจ็ด
ชอบเรียนคณิตศาสตร์กับคุณครูเบลมากครับ คุณครูเบลมีสื่อที่หลากหลาย มีการสอนที่เป็นวิธีการรัดแล้วก็สนุกเฮฮาในห้องครับ แล้วก็มีเทคนิคการจำง่าย ๆ ให้เข้าใจง่ายครับ